ไปบ้านไหนๆก็ต้องแอบเข้ามาดูห้องครัวบ้านลูกค้า เซตที่ขาดไม่ได้สำหรับงานห้องครัวเนี่ยนั่นก็คืองานประตูบูธค่ะทุกคน ประตูบูธสีอบดำลายสี่เส้นเหมือนอย่างบ้านหลังนี้มาพร้อมมุ้งลวด แล้วก็ตรงนี้ค่ะเป็นมือจับเขาควายที่เสริมเพิ่มเข้ามาใช้งานให้กับลูกค้าได้สะดวกสบายมากยิ่งขึ้นนะคะ สมมติว่าเราทำครัวอยู่เราต้องการการระบายอากาศ เราก็จะทำการเปิด อากาศก็จะถ่ายเทมากยิ่งขึ้นแบบนี้ค่ะ ถ้าเกิดว่ากลัวยุงกลัวแมลงเข้านะคะ งานประตูบูธของเตือนใจเนี่ยก็จะมีตัวมุ้งลวดมาให้ด้วย มุ้งลวดตัวนี้ก็สามารถที่จะถอดทำความสะอาดได้เช่นเดียวกันค่ะ แล้วก็มาพร้อมมือจับเขาควายด้านล่างเนี่ยเก็บกันยุงผ้ากันยุงให้อย่างเรียบร้อยสวยงามเลย ไอเดียประตูบูธที่มีแทบทุกหลังค่ะ ติดไว้ไม่เสียใจแน่นอนสำหรับบ้านหลังนี้ เพราะว่าอย่างตัวอิงเนี่ยเคยประสบปัญหา คิดว่าประตูด้านหลังเราทำค่อนข้างแข็งแรงแล้วเป็นประตูสแตนเลสอย่างหนา แต่ว่าสุดท้ายแล้วอยู่บ้านแล้วไม่มีความสุขเพราะว่าลืมติดประตูบูธเพราะว่าเวลาเราเปิดไว้เนี่ยไหนจะยุงไหนจะแมลงยิ่งช่วงหน้าฝนนะโอ้โหแมลงมากันเยอะมากเลยค่ะ เพราะฉะนั้นมีไว้อุ่นใจกว่าชุดประตูบูธพร้อมมุ้งลวดแล้วก็มือจับเขาควายเหมือนอย่างบ้านหลังนี้ ถ้าเกิดว่าใครนะคะกำลังมองหาไอเดียงานเหล็กดัดประตูหน้าต่างค่ะ สามารถที่จะติดต่อเข้ามาได้ที่เตือนใจการช่างตามคอนแทคทิ้งให้ไว้นี้ได้เลยค่ะ